สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ฝนจะชวนทำขนมต้มใบเตยมะพร้าวอ่อน สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากๆ แป้งหอมนุ่มละมุนเลยค่ะ ใครชอบทานขนมไทยอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ดูคลิปจบก็สามารถทำตามได้เลย ส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีดังนี้ค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกจะเป็นส่วนผสมของแป้ง ส่วนผสมอย่างที่สองก็จะเป็นส่วนผสมของไส้ขนม เตรียมเสร็จก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิที่เราปั่นรวมกันกับใบเตยสดนะคะ กรองเอาเฉพาะน้ำค่ะทุกคน แล้วค่อยๆเทลงไป คนให้ส่วนผสมเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน แนะนำว่าให้เททีละน้อยนะคะ คนแป้งไปเรื่อยๆ ให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ พอแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ใช้มือค่อยๆนวดให้แป้งมีความเนียนเลยค่ะ การนวดแป้งให้แป้งมีความเนียนนั้น จะทำให้ขนมของเรามีความนุ่มละมุนเวลาที่ทำเสร็จนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราจะพักแป้งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ช่วงระหว่างรอให้แป้งเซ็ตตัว เราก็จะไปทำไส้ขนมกัน ตั้งกระทะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ ใส่มะพร้าวอ่อนขูดลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลทรายแดง ใครไม่มีน้ำตาลทรายแดง ใช้เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ค่อยๆคนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากัน แต่ถ้าใครอยากให้ละลายเร็วๆนะคะ ให้ใช้น้ำกะทิประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ หรือว่าน้ำมะพร้าว สอง ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ คนไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้ไส้ขนมได้ความเหนียวประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็รอให้ไส้ขนมเย็นตัวหน่อยนะคะ เวลาปั้นขนมจะได้ปั้นง่ายๆ แป้งที่เราพักเอาไว้ ยี่สิบ นาที ตอนนี้พร้อมปั้นแล้วค่ะ แม่ฝนจะใช้ช้อนนะคะ ตักแป้งขึ้นมาเพื่อให้ขนาดของแป้งนั้นมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะคะทุกคน แล้วก็นำไส้ขนมวางบนแป้ง แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ขนาดของขนมสามารถปรับตามชอบได้เลยนะคะ ในส่วนปริมาณของไส้ก็เช่นกัน สามารถปรับตามขนาดที่เราชอบได้เลยค่ะ พอเราปั้นขนมจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงระหว่างนี้นะคะ เราก็จะตั้งกระทะหรือว่าตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ต้มให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดก็ใส่ใบเตยลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบค่ะ เพื่อให้ขนมของเรานั้นมีกลิ่นหอมมากขึ้น พอน้ำเดือดแบบนี้เราก็ใส่ขนมที่เราปั้นเอาไว้ลงไปต้มให้สุกเลยนะคะ ถ้าขนมสุกแล้วก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ ในส่วนของมะพร้าวที่จะใช้คลุกขนมนะคะ แม่ฝนก็จะคลุกกับเกลือก่อน แล้วก็นำไปนึ่งประมาณ ห้า นาที เพื่อทำให้ขนมของเรานั้นไม่เสียง่ายนั่นเองค่ะ ยังคงความหอมอร่อยเหมือนเดิม ได้ขนมเสร็จแล้วก็นำมาคลุกกับมะพร้าวแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูขนมต้มใบเตยมะพร้าวอ่อนอร่อยอร่อยแล้วค่ะ เวลาจะเสิร์ฟก็สามารถจัดเสิร์ฟได้ตามสะดวกเลย ถ้าเกิดสำหรับใครที่ทำสร้างอาชีพนะคะ จะเสียบกับไม้เสียบลูกชิ้นแบบที่แม่ฝนทำแบบนี้ ก็ดูน่าทานไปอีกแบบค่ะ สำหรับสูตรนี้จะทำทานเองหรือว่าทำสร้างอาชีพก็ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์แม่ฝนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย